นี่ห่าวจากกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนค่ะสำหรับภารกิจในการเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนของนายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาค่ะเนื่องในโอกาสครบรอบความสัมพันธ์ทางการทูต 50 ปีไทยจีน ประธานรัฐสภาได้เข้าพบนายหวังฮู่หนิง ประธานที่ปรึกษาทางการเมืองจีน ในโอกาสนี้ค่ะประธานรัฐสภาได้ชื่นชมนายหวังฮู่หนิงนะคะว่าเป็นมันสมองของจีน เนื่องจากเป็นที่ปรึกษาของอดีตประธานาธิบดีถึง 3 คน ในโอกาสนี้ประธานรัฐสภาค่ะได้ขอบคุณที่ทางการจีนได้ช่วยแก้ปัญหาเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์และเรื่องการพนันออนไลน์ค่ะ นายวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนอย่างเป็นทางการของคณะผู้แทนรัฐสภาไทยเนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนตามคำเชิญของสภาประชาชนแห่งชาติสาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ 22-28 มิถุนายน 2568 ณ กรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน โอกาสนี้ได้มีคณะผู้แทนรัฐสภาไทยร่วมเดินทางประกอบด้วยนางนันทนาสงประชาประธานกลุ่มมิตรภาพไทยจีนนายทัชนานัทเจียธนัทกานนท์รองประธานกลุ่มมิตรภาพไทยจีนนายกรวีปริศนานันทกุลสมาชิกกลุ่มมิตรภาพไทยจีนนายวรวีมกุดีนายดำรงพุตานที่ปรึกษาประธานรัฐสภา ภารกิจวันแรกของการเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนประธานรัฐสภาได้เดินทางถึงท่าอากาศยานนานาชาติกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีนในเวลา 15:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นโดยมีนายฉัตรชัยวิริยเวชกุลเอกอัครราชทูตประจำกรุงปักกิ่งและนายสุภชัยธีระมังคารานนท์เลขานุการเอกร่วมให้การรับรอง โอกาสนี้มีผู้ติดตามเกียรติยศนายเฉาหงหมินสมาชิกถาวรสภาประชาชนแห่งชาติจีนและรองประธานคณะกรรมการกิจการชาวจีนโพ้นทะเลสภาประชาชนแห่งชาติจีนร่วมให้การต้อนรับ โดยประธานรัฐสภาได้กล่าวชื่นชมนายเฉาหงหมินว่าเป็นคนรุ่นใหม่เพราะดำรงตำแหน่งเป็นสมาชิกถาวรสภาประชาชนแห่งชาติจีนมาแล้ว2สมัยซึ่งรัฐสภาไทยได้มีสมาชิกเป็นคนรุ่นใหม่เช่นกัน จากนั้นประธานรัฐสภาได้เดินทางไปยังมหาศาลาประชาชนเพื่อเข้าเยี่ยมคารวะนายหวังฮู่หนิงประธานสภาที่ปรึกษาทางการเมืองจีนในโอกาสนี้ได้ร่วมหารือกระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยและจีน ประธานรัฐสภาได้กล่าวขอบคุณทางการจีนที่ให้การต้อนรับและกล่าวชื่นชมนายหวังฮู่หนิงเป็นบุคคลที่สำคัญของสภาที่ปรึกษาโดยเฉพาะเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถดำรงตำแหน่งเป็นโปลิบูโรหรือคณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองมานานกว่า 10 ปีอีกทั้งยังเป็นมันสมองของอดีตประธานาธิบดีของจีนถึง 3 คน พร้อมกันนี้ประธานรัฐสภายังขอบคุณทางการจีนที่ร่วมแก้ไขปัญหาการพนันออนไลน์และกระบวนการคอลเซ็นเตอร์ที่เป็นปัญหาใหญ่
นายหวังฮูหนิงเนี่ย ซึ่งเป็นประธาน สภาที่ปรึกษา ของจีน สภาที่ปรึกษาของจีนไม่ใช่สภาเฉพาะปรึกษาเฉพาะสภานะครับ เป็นประธานสภาที่ปรึกษาชาติจีน หมายถึง รัฐบาล แล้วก็สภารวมทั้งท้องถิ่นด้วย ซึ่งสภานี้เป็นองค์กรที่ว่าเป็น คลังสมอง ในการคิด แผนต่างๆ ให้รัฐบาลเป็นคนตัดสินใจดำเนินการ แล้วก็นายหวังนี่เขาเป็นบุคคลสำคัญนะครับ เป็นบุคคลหมายเลข 4 ของจีน เขาเป็น1ใน 7เขาเรียกว่าโพลิตบูโรของพรรค คอมมิวนิสต์จีนนะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับภารกิจในการเดินทางเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนของประธานรัฐสภาในครั้งนี้ค่ะยังมีกำหนดการในการเข้าเยี่ยมคารวะนายเจ้าเลอจีประธานสภาประชาชนแห่งชาติสาธารณรัฐประชาชนจีนในโอกาสนี้นะคะประธานรัฐสภาค่ะยังจะเข้าร่วมงานเลี้ยงเฉลิมฉลองครบรอบความสัมพันธ์ 50 ปีทางการทูตไทยจีนและมีการลงพื้นที่นะคะเพื่อศึกษาดูวิถีชีวิตของชาวอิสลามในเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ด้วยค่ะ